สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nex นะคะ วันนี้มาในลุคของ คนสวยแบบสะอาดสะอาดเห็นไหมสวยแบบมันอาบน้ำมา แต่ก็อาบน้ำทุกครั้งนั่นแหละ เห็นไหมมันดูเป็นแบบ คุณหนูอะมันดูเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะมาถามทุกคนเหมือนกันว่า ฉันมีลุคหรือว่าฉันมีอะไรที่มันแบบว่า ดูเป็น feel เด็กเสี่ยไหมอะเพราะว่าเรื่องที่จะเล่าเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรอย่างนี้แหละ อันดับแรกนะ เวลาผู้ชายที่มันจะเข้ามาหาเน็กเนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะไม่ใช่คนแบบว่าวัยรุ่น คนที่เข้ามาในชีวิตฉันเนี่ยจะแบบว่าเป็นวัยกลางคน สามสิบ up มีเมียแล้ว มีลูกแล้วก็มีบางคนเลยอยากรู้ว่าฉันส่งพลังงานแบบไหนไปให้คนวะหรือว่า บางทีอาจจะไม่ต้องส่งหรอกบางทีก็แค่อยู่เฉยๆไม่ได้ส่งอะไรให้ใครก็คือเดินไปซื้อของอะไรเฮ้ยพลังงานฉันคือมันอะไรทำไมทำให้คนแบบวัยในวัยวัยนี้เขาแบบว่าเขามองแล้วเขาจับจ้องคือเรามีความรู้สึกว่าเราเป็น feel อีตัวเหรอเราเป็น feel เมียน้อยลักษณะเรากันมันดูเหมือนหรออะไรอย่างเงี้ยทีนี้มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า วันนี้จะมาเล่าเรื่องถึงผู้ชายคนหนึ่งนะคะ อายุประมาณหกสิบ เจ็ดสิบประมาณนี้แหละแก่ละเอาง่ายๆเขาก็มาตามไอจีฉันตั้งนานแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าเขาตามมาได้ยังไงน่าจะตามมาจากแบบ social post เป็นสาธารณะใน INSTAGRAM อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็พยายามแบบว่าส่งข้อความ reply story นู่นนี่นั่นวันหนึ่งแบบใจดีมั้งเปิดอ่านแล้วก็เปิดแบบไปตอบเขาว่าขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ยตามมารยาทพุ่งตรงไม่มีอะไรแอบแฝงทั้งนั้นเออแล้วเขาก็เรื่อยๆส่งข้อความนู่นนี่นั่นมาอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่ตอบไม่รู้จะตอบทำไมไม่รู้จะเอาอะไรไปตอบเข้าใจปะทีนี้ฉันก็เป็นคนแบบก็ใช้ชีวิตไปปกติอะลง story อยู่บ้านถ่ายริมหน้าต่างถ่ายอะไรในของตัวเองก็เป็นบ้านตัวเองเข้าใจปะวันนั้นกำลังทำกับข้าวอยู่จะไปดูมวยกับแฟนก็ได้ยินคนมากด กิ่งหน้าบ้านฉันก็ชะโงกหน้าไปดูว่าเป็นใครก็เป็น คุณลุงแก่ๆคนหนึ่ง เขาทำท่าอย่างนี้ขอขึ้นไปคุยด้วยทำไมฉันบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้จะเป็นใครก็ไม่ได้ค่ะเราไม่รู้จักกันเนาะเราก็จะไม่อยู่ๆจะมาขอขึ้นมาคุยไม่ได้ก่อนที่เขาจะมากดกิ่งหน้าบ้านฉันเนี่ยเขาส่งข้อความมาหาฉันเยอะมากแล้วฉันไม่ตอบไม่ตอบแบบไม่ตอบเลยฉันก็แอบช็อกแล้วก็งงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ส่งข้อความมาอีกฉันก็อาตัดสินใจกดเข้าไปอ่านอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขารักฉันมาก แกเอาจริงมันไม่ตลกนะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสฟังฟังไปเนี่ยถ้าจะรู้ว่ามันซีเรียสยังไงเขาก็ส่งข้อความบอกฉันว่าเนี่ยเขาชอบฉันมากเขารักฉันเลยอะไรเงี้ยฉันก็ตอบเขากลับไปว่าคุณจะมาพูดว่าคุณรักฉันไม่ได้เพราะว่าเราไม่เคยได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตได้อะไรด้วยกันคือเข้าใจป่ะในความคิดฉันคือความรักมันต้องมันสร้างอะแต่เขาบอกว่าเขารักฉันเลยซึ่ง เป็นไปไม่ได้เขาก็บอกว่าเธอยังเด็กเกินไปเธอไม่เข้าใจแล้วว่าความรักคืออะไร
Bombastic side eye.
ฉันยังเด็กโอเคฉันยอมรับเทียบกับคุณฉันก็ยังเด็กอะค่ะแต่ว่าความรักมันไม่ได้ เฮ้ยคือแบบแก มันจะมีช่วงหนึ่งเลย ฉันทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วทุกๆหกโมงเย็นเนี่ย ฉันบอกตัวเองเลยว่า ฉันจะไม่ทำอะไรแล้ว ฉันจะออกไปเดินเล่น ออกไปทำอะไรก็ตามอะไรที่อยากทำอะไรเงี้ย และช่วงนั้นแหละ ฉันเดินสวนเขาแถวบ้านฉันตลอด ช่วงแรกก็งงก็เดินสวนแล้วก็อ๋อ มาทำอะไรก็อุ้ยบังเอิญจังเลยเนาะอะไรเงี้ย แต่ว่าในใจก็แบบ
Bombastic side eye.
บังเอิญจังเลยนะคะ มีครั้งหนึ่งนะเขาก็ตามฉันไปซื้อของด้วยนะ คือนี่ก็เป็นคนแบบไม่เด็ดขาดพุ่งตรงไม่เด็ดขาด อาจจะเป็นคนคนไทยเนาะ เกรงใจไม่กล้า อันนี้พุ่งตรงว่าไม่กล้านะตอนนั้น ไปซื้อของกับเขาเขาก็คุยนู่นนี่นั่นเขาก็บอกว่าเนี่ยลูกเขาเขาก็มีนะ เป็นลูกสาวอายุสามสิบห้าแก่กว่าฉันสิบปีอีก แล้วเขาก็บอกทุกคนเลยว่าเขาเนี่ยชอบฉัน ชอบฉันมาก รักฉันมาก แก ฉันพูดตรงนะ คนแก่เดี๋ยวนี้เริ่มไปไกลละ เริ่มไปเรื่อยละ ฉันก็เคยบอกเขาเหมือนกันว่า ถ้าฉันเป็นคนแบบว่าอยากได้เงินเขาปอกลอกเขาจะเป็นยังไง เฮ้ย มันจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ แต่นี่คือดีที่ฉันเป็นคนแบบว่า เป็นคนแบบมีศีลธรรมพอ มีอะไรพอ ถ้าไปเจอมิจฉาชีพ ถ้าไปเจออะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่มีเงินเกษียณอยู่จนตายนะคะ ฉันก็มีความรู้สึกแบบมันมันแอบเสลอนิดนึง มันแอบแบบ เฮ้ย มีลูกแล้ว มีอะไรแล้ว มายุ่งอะไรกับเด็กอายุ ยี่สิบห้า ปีอะไรเงี้ย ฉันเป็นลูกอีกคนหนึ่งของคุณแล้วด้วยซ้ำคือคุณไม่อายหรอ หลังจากนั้นมาก็เดินสวนเขาทุกวัน ห้า วันเนี้ย เจอเขาไปแล้ว สี่ วันเธอคิดว่าปกติไหมล่ะ ฉันไปเดินเล่นกับเพื่อน จะไปซื้อของกับเพื่อน มีคนมาสะกิดฉัน ฉันมองไปเป็นเขา ฉันตกใจเลย ฉันบอกเฮ้ย เฮ้ยมาอย่างนี้ไม่ได้นะ อยู่ๆจะมาอย่างนี้คือเกินไปมากอะไรเงี้ย พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยบ่อยมาก ฉันก็บอกเพื่อนบอกอะไร เพื่อนก็บอกว่าเออเนี่ยบอกตำรวจเลยนู่นนี่นั่นฉันก็เอาโอเคเข้าใจ ฉันไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต เจอเขาอีกทีหนึ่งฉันก็เลยบอกเขาว่าถ้าทำอย่างนี้อีก ถ้าเป็นอย่างนี้อีกคือมันจะบอกว่าบังเอิญคือไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าบังเอิญหรือมาดักรอ ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปจะแจ้งตำรวจแล้วนะอะไรเงี้ยก็บอกเขาหลังจากนั้นก็หายไปเลย ฉันเคยถามเขา ถ้าอยากมีแฟนจริงในบั้นปลายชีวิตทำไมไม่ไปหาคนที่อายุไล่เลี่ยๆกับตัวเอง เขาบอกว่าเขาทำไม่ได้ เขาชอบคนที่อายุน้อยกว่า ไม่อยากพูดว่าเป็นเปโด เป็นพวกใคร่เด็ก แต่แบบฉันพูดตรงว่าฉันคบคนแก่ไม่ได้ ไม่ได้แบบไม่ได้เลย มันเหม็นกลิ่นแก่มัน ถ้าฉันเป็นเขาฉันก็บอกว่าฉันก็รักกับเด็กอายุเท่านี้ไม่ได้เหมือนกัน มันมันขัดกันไปหมดเลย อันนี้ในในคนในมุมฉันนะ วันที่ชีมากดกิ่งหน้าบ้านเนี่ย ชีบอกเลยว่าชีอะอยากมากับเครื่องประดับชาแนลด้วยซ้ำเพราะว่าเห็นว่าฉันชอบชาแนลมาก ฉันก็บอกว่าดีแหละที่ไม่ทำเพราะว่าซื้อมาฉันก็ไม่รับไว้ คือชีแบบจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ใจฉัน ชีแบบว่าชอบส่งรูป ส่งรูปตอนตัวเองแบบว่านอนอยู่ริมทะเลแล้วก็ถ่ายแบบ อุ๊ยดูเละจะอ้วก เป็น feel เหมือนเหมือนอ่อยเบาๆนะแบบอุ๊ยเนี่ยดูสิ ฉันแบบมีซิกแพค ไม่มี ดูสิผิวฉันสีแทน กูไม่ได้สน เพราะว่าเหี่ยวขนาดนั้นแล้วอะขอโทษนะคะ <laughs> คือรูปที่ส่งมายั่วบางทีมันไม่ยั่วไง บางทีมันมันยั่วโมโหอะเข้าใจไหม <laughs> ฉันพยายามไม่ให้ทุกคนตลกแต่ว่าถามฉันจริงๆอะฉันโมโหเนี่ยเล่าไปฉันก็ยังโมโห คือมีความรู้สึกว่าทำอะไรไม่อายตัวเองบ้างหรือถ่ายรูปมายั่วมาอะไรคือแบบอุ้ยแก จริงๆนะคือมันมันมันตลกมันเสลอมันทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วยิ่งวัยด้วยอะไรคือแบบ นั่นแหละใดๆก็คือแค่มาเล่าให้ฟังเฉยว่าเนี่ยทำไมหน้ามันดูเป็นตะเลียงหรือไงคือมันดูจนแบบผู้ชายต้องมาเลี้ยงมาอะไรขนาดนั้นเลยเหรอนั่นแหละแกคือบางทีฉันก็ไม่ได้มองหรอกว่าฉันสวยฉันอะไรฉันมองแค่ว่าเกิดขึ้นกับทุกคนได้เพราะว่าผู้ชายมันเสลออยู่แล้วบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นนั่นแหละเนาะมาแชร์ให้ฟังเฉยว่าชีวิตในฝรั่งเศส ไปพอแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนวันนี้มาแค่นี้แหละแต่เข้าใจได้นะสวยขนาดนี้ใครมันจะไปอดใจไหวเข้าใจได้ค่ะ ไม่ไม่